สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
น้อง
วันนี้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวก็จะมากินข้าวกับลาบหมูครับก่อนที่มี
กับน้องกาฟิว ก็
ลาบหมู
ก่อนที่มันจะเป็น
เงาะด้วยครับ
อามี
ลาบหมูครับ
ยังไงครับ
พูดทีละคนสิลูก
แล้วก่อนที่มันจะเป็นลาบหมูครับ
อากาฟิว ครับ
ต้องไปซื้อหมูจากที่ตลาดครับแล้วก็เอามา
สับสับสับ
สับให้ สับให้มันแหลกครับ
แล้วก็มี
แล้วก็เอาไปใส่
แล้วก็ไปเอาไปต้มเอาไปต้มให้สุกครับ
แล้วก็มีเงาะด้วย
ครับแล้วก็เอาไปใส่เครื่องปรุงครับ
อืมลาบหมูนี่เขาจะใส่แบบข้าวคั่วเนาะมัน
เดี๋ยว
มันจะได้หอมอร่อย อันนี้ของกาฟูกาฟิวจะไม่ใส่พริกก็จะเหมือนลาบของคนใหญ่เลย
ใส่พริกนิดเดียวครับ
อ๋อกาฟูกาฟูกินพริกได้นิดนึงเนาะ กาฟิวกินได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยนี่เผ็ดนี่เผ็ดยังไงเวลาเผ็ด
เห็ดแล้วก็กินแล้ว
โอ้เผ็ดแล้วก็กินน้ำเนาะแล้วมีอะไรอีกครับอันนี้อะไรครับ
หมู
หมู เขาเรียกหมูอะไรนะ
หนังหมู
หนังหมูทอดเป็นเหมือนแคบหมู
แล้วก็
อันนี้อันนี้อะไร
เงาะ
เมื่อกี้ที่กาฟิวแนะนำอะไรนะครับ
เงาะ
อืมใครชอบกินเงาะยกมือ
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
โอ้ย
เงาะครับ
อร่อยมากเลยอุ้ยกาฟิวกินแล้วนั่น
อ่ะ
มากินกันเลยครับ
ลงมือ กาฟิวแซ่บบ่
ครับ
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บบ่แซ่บทำทางยังไงแซ่บ เยี่ยม
กาฟิวนี้จะอ้วนมากเลยนะเพราะกินเก่งมาก
ไม้กังฟู
กังฟูตอนนี้ก็กินเก่งแล้วนะครับ
แม่
แซ่บบ่
ครับ
แม่ปูเซฟบอก
แซ่บ
แม่
แซ่บแห้ง แซ่บหลาย
ใส่
แม่
แซ่บอีหลี
แม่ปูเซฟบอก
แซ่บอีนี้ พูดสิ
แม่ปูเซฟบอก
พูดอะไรอะ กาฟิว
แม่ปูเซฟบอก
อร่อยนะ
อะไร อะไรหมดจ้า
กาฟิวกินแคบหมู
เออเออผมไม่เคยกินหมูย่างเลย
หมูย่าง
อ๋ออยากกินหมูย่าง
กาฟิวบอกว่าอยากกินหมูย่างอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อทำให้กินครับ เนาะ กินกินหมูทอดไปก่อนกับ กับอะไรนะลาบหมูไปก่อนหรอก
แต่กินเนื้อ
อ๋อกินข้าวเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกินผลไม้
กินน้ำ
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำเอาให้อ่ะ อ่ะพี่ฟูกินผักด้วยกินกับผักจะอร่อยมากเลยเข้ากันมาก อ่ะโชว์กินผักหน่อยครับ โอ้ดูสองคนนี้เขากินผักโอ้ทั้งสองคนเลยดูเพาะดู กินหนูตักลาบมาแล้วหนูก็กินผักตามหนูมันจะเข้ากันมากเลยเขาจะกินแบบนี้แหละ โอ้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 ดูกาฟิวเขากิน
นึก
อร่อยไหมครับ คืออะไรนี่คือผักอะไรครับ ผักอะไร
ไม่ไม่ขัง
อันนี้คือผักอะไรลูก ถั่ว
วัว
อืมกาฟิวกินลาบด้วยปะ มันจะเข้ากับถั่วเลย อ่ะ นี่ลาบหมู จากลาบหมูไปกินตามเลย อืมกาฟิวกินแต่หมูทอด กากหมู
นะเอามากินอยู่
โอ้อร่อยมากเลยอะ กาฟิวน้ำหนักขึ้นเนาะ กาฟูก็น้ำหนักขึ้นสองคนเลย
อายุเท่าไหร่
กาฟิว กาฟิวสิบหกจุดหกกังฟูยี่สิบพอดี
หนักไหม
หนักอยู่ครับลูก
รู้หรอ
หนูก็หนัก
ไม่หนัก
ก็หนูกินเก่งไงครับลูกพอดีหนักพอดีลูก ก็กาฟิวกินข้าวแล้วก็กินนมไงไม่ค่อยกินขนมหรอก
กินขนม ร้อนไม่ขบเคย โอ้โหมันใส่เสียขนมเยอะ ขนม
เท่าไหร่ขนมเท่าไหร่น่ะ นับสิ
เออขนมหนึ่งชิ้นสอง
กาฟิวนี่เก่งๆนับเลขเป็นด้วยคุณครูบอกว่ากาฟิวน่ะเก่งๆรู้จักขีดเขียนด้วย รู้จักวาดรูปรถแมคโครด้วย
วาดเหมือนไหมวาดไม่ค่อยเหมือน
เกือบเหมือนแล้ว เดี๋ยวต่อไปน้องก็วาดเป็นน้องยังเด็กลูก กาฟิวยัง baby อยู่เลย
แล้วจะเบี้ยวเบี้ยว
อืม เอากินข้าวให้เสร็จเร็วๆ โอ้ยพี่ฟูจะหมดจานแล้วกาฟิว กาฟิวดูพี่ฟูกินข้าวจะหมดจานแล้ว เอาเอาเอากาฟิวละเมอกาฟิวละเมอ ไม่เอาไม่เอาครับ เดี๋ยวพ่อทำให้อีก เอาให้น้ำให้น้ำพี่ฟูกินด้วยลูก อ่ะกาฟิวกินเสร็จแล้วพี่ฟูครับพี่ฟูกินเสร็จแล้ว นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ อ่ะบอกเพื่อนๆซิว่ากาฟูกินข้าวหมดจานแล้ว
กินข้าวหมดใจนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดลูกเงาะอยู่ในปาก
จะอ้วก ด้วย
เดี๋ยวให้บายบายเพื่อนๆแล้วก็กินต่อ อ่ะบายบายเพื่อนๆก่อนนะ อืมไปดูตรงนั้น
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืม
ขอลืมกด อย่าลืมกด subscribe และ กดกระดิ่งให้น้องทั้งดูกับน้องกาฟิวด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องยังดูกับน้องกาฟิวด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย